เลี้ยงจี้ขึ้นมาซ้ายมีขวามีให้มาทางขวาครับจังหวะนี้เอโต้หลุดมาแล้วเอโต้ยังไงเอโต้กดลูกนี้โอ้โห มันปัดออกไปได้ครับ ได้เป็นลูกเตะมุมนะครับเดี๋ยวเราจะลองโยนลงหัวไปที่ชล็อทเทอร์เบกอีกสักทีนึงครับดูว่าลูกหม่งส่งพลังเป็นไงชล็อทเทอร์เบกชล็อทเทอร์เบกเรียบร้อยไหมโอ้โห มันเอาเรื่องจริงๆนะไอ้ตัวนี้
สาวก FIFA Mobile ห้ามพลาดกันเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาแพ็คราคาดีๆ มีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ Inback เพจสำหรับคอเกมฟีฟ่าปลอดภัยถูกทะลุมิติ เปิดมานานกว่า 10 ปี ยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามกว่า 500,000 คนนะครับ เปิดบริการทุกวัน รับเติมในระบบ ID Pass สะดวกปลอดภัย รวดเร็วทันใจ ไม่มีประวัติโดน refund 100%มีใบเสร็จรับประกันเต็มจำนวน ไม่เคยทิ้งลูกค้า รับผิดชอบทุกเคสนะครับ สนใจกดที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะครับ @inback เติมเกม มีแอดด้วยนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง inchch ของเราด้วยนะจ๊ะอ้อเกมอื่นก็มีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยู่กับกิจกรรม headtohead นะครับ ก็จะเป็นการรีวิวตัวนักเตะเช่นเคยนะครับสำหรับ Key Player ในคลิปนี้นะครับ มาเป็นตำแหน่ง CB กันเลยนะครับ แล้วก็เป็นกองหลังที่ค่อนข้างที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าราคาไม่ได้แรงมากนะครับ แล้วก็แถมใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับ ชื่อของเขาคือนิโก้ชล็อตเดอะเบกหรือว่าช็อตเดอะเบกอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าภาษาผมก็แข็งแรงซะด้วยนะครับ มันออกเสียงว่าอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆ คนที่ออกเสียงถูกหรือรู้ว่าออกเสียงว่าอะไรช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับส่วนเวลาตอนพากย์ตอนอะไรถ้าออกเสียงผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ เพราะว่าผิดแน่นอนผมการันตีได้เลยนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับก็เป็นนักเตะให้มา OVR 109 นะครับในตำแหน่ง CB นะครับแล้วก็เป็นนักเตะจากบูเซียดอร์ทมุนด์นั่นเองนะครับสัญชาติเยอรมันนะครับสำหรับบูทที่ให้มานะครับเป็นบูทของการตั้งรับนะครับเท้าที่ถนัดนะครับให้มาเป็นเท้าซ้ายนะครับซ้าย 5 ขวา 3 นะครับ stamina นะครับอยู่ที่กันที่ 8 ช่องนะครับแล้วก็ skill move ใช้ได้ 3 ดาวนะครับราคาณปัจจุบันตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15M กลางๆนั่นเองนะครับมาดู stat ไส้ในกันสักนิดนึงนะครับไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับ stat นี้เป็น stat ที่ยังไม่ได้บวก boost นะครับก็มีการเล่นความเร็ว 120 นะครับความเร็วการวิ่ง 119 นะครับการเลี้ยงลูก 111 การควบคุมบอล 112 นะครับ agility ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่ 104 นะครับก็ถือว่าในตำแหน่ง CB ให้มาเท่านี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวเลยนะครับแล้วก็มาดูทางด้านของเกมรับกันก่อนนะครับสำหรับนักเตะ CB นะครับก็มีการ tackle แบบยืนนะครับ149 เลยนะครับแล้วก็การ slide tackle 151 นะครับโอ้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับเกมรับนะครับแล้วก็มีการหม่งลูกกลางอากาศอยู่ที่ 147 นะครับกระโดด jumping 127 นะครับความแข็งแรง 137 นะครับแล้วก็การประกบ 149 ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับความก้าวร้าวหรือว่าความดุดันในการเล่นก็ 132 ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับส่วนสูงของนักเตะดีด้วยนะครับสูง
อยู่ที่ 191 เซนติเมตรนะครับ work rate เป็นกลางๆนะครับ อันนี้ผมติแค่นิดเดียวนะครับ ถ้าเกิดรับเนี่ยมันเป็นสูงเนี่ยค่อนข้างที่จะลงต่ำสุดๆเลยผมว่าน่าจะดีนะครับ แต่ว่าถือว่ามาให้มาเป็นกลางๆก็พอโอเคอยู่นะครับสำหรับ skill แฝงนะครับให้มามี 3 อย่างนะครับ ก็คือเน้น tackle นะครับ แล้วก็ส่งลูกไกล แล้วก็หม่งลูกทรงพลังนะครับ โอ้โหท่าทางจะมีจุดเด่นทางด้านลูกกลางอากาศจริงๆด้วยนะครับ เพราะว่าบวก skill แฝงเป็นลูกหม่งทรงพลังนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันในคลิปนะครับว่าจะเจ๋งสักแค่ไหนสำหรับลูกหม่งนะครับ แล้วก็มีเน้น tackle แปลว่าสกัดดีแน่นอนนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูค่าความสามารถของเขาใน rank กันนั่นเองนะครับ บอกได้คำเดียวห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่านักเตะตัวนี้เจ๋งจริงนะครับสำหรับตัวชล็อทเดอะเบกหรือว่าซอตเดอะเบกนั่นเองนะครับ มาครับ ตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับสำหรับ line up ที่ผมใช้นะครับเป็นเล่นหลัง 4 นะครับ ก็คือ 4-1-2-1-2Y นั่นเองนะครับ ก็เป็นชล็อทเดอะเบกยืนคู่กับตัววีดิกนั่นเองนะครับ ก็สำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถของชล็อทเดอะเบกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปคุยกันท้ายคลิปนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่อยากจะรู้ว่าในมุมมองของพี่มองว่าการ์ดดีเป็นยังไงก็ดูคลิปกันให้จบแล้วกันนะครับ ตอนนี้มาดูเกมกันก่อนครับบอลอยู่ที่เวเนซิอุส ผ่านมาที่วันบัตเทนครับจังหวะนี้ยังไงเอาปั๊มกันอยู่ครับจังหวะนี้เอาได้เป็นลูกฟาวด้วยนะครับสำหรับคลิปที่รีวิวกองหลังนะครับค่อนข้างที่จะมันก็จะไม่ค่อยเห็นแบบไม่เหมือนกองหน้าสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปมีตัดคลิปจังหวะมาให้ดูด้วยนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนรีบเปลี่ยนไปไหนเอโต้ลากมาจังหวะนี้ยังไงไหลมาเวนิซิอุสซัดลูกนี้เกือบไปครับ ได้เป็นลูกเตะมุมหรือเปล่า จังหวะนี้ลูกเตะมุมครับโยนมาที่ชาร์ลอตเดอะเบกก่อนจังหวะแรกไงมงโอ้โหเกือบได้ดูลูกมงทรงพลังนะอ้าวจังหวะนี้ซ้ำดิครับซัดลูกนี้โอ้โหเป็นไงล่ะครับ เอาเรื่องครับไอ้ตัวนี้นะครับชาร์ลอตเดอะเบกอะไรเนี่ยครับโอ้โหออกเสียงก็เรียกก็ยากนะครับโอ้โหเอาเป็นว่าออกเสียงแบบไหนก็เอาตามนั้นไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ลูกนี้จังหวะนี้ซ้ำเข้าไปโอ้โหยิงค่อนข้างนี่กองหลังนะครับยิงดีเหมือนกันนะครับโอ้เข้าท่าเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงการินชาให้มาครับบัลลักตักมาจังหวะนี้ชาร์ลอตเดอะเบกไงโอ้โหลูกกลางอากาศเก็บหมดแจ๋วครับยังไงดีอาร์ตผิวมาจังหวะนี้ยังไงดีอาร์ตปั่นตรงนี้ติดวิดิกซัดทิ้งไปก่อนเลยครับเฮอร์นันเดสครับ สูงร่างกายที่ค่อนข้างจะสูงดีนะครับมาดูจังหวะนี้ฮาคิมิตักเข้ามาโม่งเคียมไม่ได้ครับออกไปก่อนจังหวะนี้ยังไม่ได้ลูกเตะมุมด้วยนะครับสำหรับทีมมูมาเยือนมี1ประตูไปแล้วนะครับสำหรับ key player ของเรานะครับเป็นกองหลังด้วยนะครับชาร์ลอตเดอะเบกจังหวะนี้แวนเดอร์ซาเตะขึ้นมาครับเวเนซิอุสยังไงเอ่ยเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับปาดออกมาเฮอร์นองเดสเลี้ยงจี้มาครับหน้าประตูมีจะให้ใครไหลมาที่บัตเทนยังไงบัตเทนหลุบมา2โอ้โหไม่พ้นครับเอ้า กลายเป็นลูกฟาวครับใครได้เอ่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าลูกนี้ใครจะเป็นคนได้อ้าวผมได้ด้วยนะครับจังหวะเป็นฟรีคิกนะครับของเปเล่ เอาจังหวะนี้น่าจะยิงไปไม่ดีแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมานะครับสำหรับทีมผู้มาเยือน ยังไงเอ่ย วันเดอร์ซาครับออกมาทางซ้ายครับที่เดวี่ยังไงครับจะมองหาเพื่อนอยู่เข้ามาตรงกลางครับชวายสไตเกอร์ออกมาที่บัลลักครับออกขวามาเลยครับการินชาเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับยังไงดึงจังหวะรอเพื่อนครับให้มาตรงกลางที่บัลลักต่อมาคาโนนาพิวมาจังหวะนี้คาโนนาโอ้โหโดนแย่ไว้ครับเป็นไงโดนปั๊มไว้เอาหูเฮอร์นองเดสยังได้อยู่ยังไงจิ้มไว้ ชล็อตเดอะเบก ยังว่าเอาเรื่องอยู่นะครับจังหวะเมื่อกี้ทำลายจังหวะได้ครับขัดขาแล้วจังหวะนี้เตะขึ้นมาเอาติดเอโต้ยังไงเอโต้ลูกนี้เรียบร้อยนี่ครับ เตะมาเข้าทางเอโต้ซะงั้นนะครับแล้วเป็น 2-0 ไปนี่ครับจังหวะนี้ไม่พลาดอยู่แล้วเอโต้เรา พยายามจะเคลียร์ครับแล้วเคลียร์มาไม่ดีติดเอโต้ซัดเข้าไปลูกนี้เป็น 2-0 นี่ครับ โอ้ยจะออกเกมหรือเปล่านะครับเพิ่งจะครึ่งแรกโดนไป2เม็ดแล้วนะครับให้ผมอัดคลิปให้จบก่อนนะครับอย่าเพิ่งออกดีอาร์ยังไงให้มาตรงกลางที่คันโตนาออกขวามาครับที่ชวายสไตเกอร์ มาที่ฮาคิมีปาดมาการินชาพยายามจะไปครับเลี้ยงจนออกไปเลยครับจังหวะนี้ เฮอร์นองเดสครับอยู่ที่บอลนะครับทุ่มมาที่เวเนซิอุสปาดออกมาที่บาเทนยังไงมองหาเพื่อนไหลมาสวยเลยครับเปเล่เลี้ยงจี้ขึ้นมาซ้ายมีขวามีให้มาทางขวาครับจังหวะนี้เอโต้หลุดมาแล้วเอโต้ยังไงเอโต้กดลูกนี้โอ้โห มันปัดออกไปได้ครับ ได้เป็นลูกเตะมุมนะครับเดี๋ยวเราจะลองโยนลงหัวไปที่ชล็อตเดอร์เบกอีกสักทีนึงครับดูว่าลูกหม่งส่งพลังเป็นไงชล็อตเดอร์เบกเรียบร้อยไหมโอ้โห มันเอาเรื่องจริงๆนะไอ้ตัวนี้ หม่งดีด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ช็อตเดอะเบกหรือชล็อตเดอะเบกอะไรเนี่ยครับเรียกยากเรียกเย็นนะครับลูกนี้หม่งโอ้โห เอาเรื่องครับกองหลังหม่งไป2แล้วมีโอกาสลุ้นแฮตทริกด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับชล็อตเดอะเบก ยังไงเอ่ย เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในครึ่งหลังนะครับก็โดนนำไป3-0แล้วนะครับสำหรับทีมผู้มาเยือนนะครับมี2ประตูจาก key player ของเราด้วยนะครับนิโก้ชล็อตเดอะเบกหรือว่าช็อกเดอะเบกอะไรนั่นเองลูกนี้โยนเข้ามาเข้ามือแวนเดอร์ซา ยังไงเอ่ยนะครับให้ผมอัดคลิปให้จบก่อนอย่าเพิ่งออกนะครับลามให้มาที่โอเวลันเลี้ยงจี้มาเจอกุลลิบครับปาดกลับมาได้ทีมผู้มาเยือนอังไงออกครับลูกนี้ได้เป็นลูกทุ่มนะครับ ลามจะได้ทุ่มนะครับ ทุ่มมาที่โอเวลันถ่ายเข้ากลางมาวัดวีล่าปาดมาไม่ดีโดนสวายตัดได้เอายังไงจังหวะนี้ดีนะครับยังแย่งคืนกลับมาได้บอลอยู่ที่วีดีครับออกมาทางซ้ายครับเปลี่ยนแกนมาบ้างครับสำหรับเฮอร์นองเดส เลี้ยงจี้ขึ้นมาอยู่ที่บาเทนคืนกลับมาเฮอร์นองเดสโดนปั๊มไว้ฮาคิมิตักยาวเลยจังหวะนี้ไม่มีใครครับช็อกเดอะเบกเก็บกินสบายครับ ตอกโซนมาครับเวลาออกขวามาโอไวรันเจอกับกุลลิบยังไงเลี้ยงจี้จะไปหรือเปล่าครับมองหาเพื่อนอยู่ไปตรงไหนดีนะครับยึกยักช้าแล้วดีนะครับยังมีวินดิกตัดกลับมาได้เอาบอลสวนกันไปสวนกันมาตอนนี้มาอยู่ที่เวเนซิอุสครับ ให้มาที่เอโต้ก็ชากหนีมาจังหวะนี้ ยังไงครับโดนบัลลักจิ้มออกไปก่อนนะครับ ได้เป็นลูกทุ่มนะครับจังหวะนี้ บอลอยู่ที่เฮอร์นองเดสทุ่มเข้ามาที่เวเนซิอุสปาดเข้าในมาบาเทนเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ปาดหนีไปได้ซัดไหมยังไงเกือบไปครับเดวี่หวดไกลออกมาเลย Schlotterbeck เก็บกินหมดเลยครับแผงหลังนี่โอ้โหแกคุมอยู่เลยนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับเอโต้คืนกลับมาที่โอไวรันเป็นกองหลังตัวสุดท้ายที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ Schlotterbeck หรืออะไรสักอย่างนะครับเวเนซิอุสไหลยังจี้ขึ้นมาจังหวะนี้เอาลูกที่4มาไหม4มาดิครับเรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ ไม่มีใครเข้าครับปล่อยให้มีเวลาเวเนซิอุสก็กดกันเลยครับลูกนี้เป็น 4-0 เรียบร้อยไปครับไม่มีใครเข้าโล่งๆเลยครับยิงคนเดียวโอ้โห อย่างนี้ก็สบายดีครับมีเปลี่ยนตัวด้วยครับเอาวานิสลอยลงมา โดนไป4 เม็ดครับสำหรับทีมผู้มาเยือน วมอรไทยไปครับดีอาร์ตมาที่วุลลิปครับออกซ้ายไหมตักยาวข้ามมาเก็บกินสบายครับวิดิก มาที่เวลาปาดคืนกันมาบาเทนไหลมาจังหวะนี้เอโต้ลูกที่5จะมาไหมแต่ไงเบียดกันอยู่โอ้โหเบียดจะสู้วิดิกไม่ได้ครับสวายให้มาดีอาร์ตผิวอยู่จิ้มออกมาได้ ยังไงครับยังได้อยู่ที่เอโต้ปาดออกมาสวายก็แตะคืนกันมาอีกครับ บอลอยู่ตรงกลางสนามมาไปไหนไม่ได้ครับถ่ายกันไปถ่ายกันมาครับโอไวรันจะหมดเวลาแล้วนะครับน่าจะจบด้วยสกอร์นี้แล้วนะครับก็มี2ประตูจาก key player ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับมีช็อตที่สวยของ Schlotterbeck มาให้ดูกันด้วยนะครับ มาดูกันที่จังหวะแรกครับเลี้ยงจี้ขึ้นมาทาดิกครับเจอกับ Schlotterbeck ยังไงเลี้ยงจี้มาเอาอยู่ไหม Schlotterbeck แย่เข้าไปเรียบร้อยเลยครับเก็บกินสบายจังหวะเตะมุมลูกนี้เฮอร์นุนเดสโยนมามงไม่ได้ครับ จะได้ลูกเตะมุมอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจะลองกดลงไปที่ Schlotterbeck หัวทองทองตัวขาวๆตรงนั้นนะครับยังไง Schlotterbeck เรียบร้อยเลยครับมงดีจริงๆนะครับมีลูกบ่งทรงพลังเป็น skill แฝงด้วยนะครับแล้วก็ลูกเตะมุมนี่ ผมมองว่า 90% นะครับมีโอกาสเข้าสูงมากนะครับถ้าโยนลงหัวดีๆนะครับ มาดูจังหวะนี้กันต่อครับทีมผู้มาเยือนแหวกมาได้ครับคีนให้มาที่ซาร่าเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ปาดคืนเข้าในมาคีนปาดออกมาซัดลูกนี้ ติด Schlotterbeck ครับจังหวะเมื่อกี้นี้บล็อกไว้ได้ มาดูจังหวะนี้แย่ไว้เรียบร้อยครับเป็นกองหลังตัวสุดท้ายที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับจังหวะนี้ซัดออกมาก็ปัดออกมาได้ครับ ดูจังหวะลูกเตะมุมลูกนี้นะครับแกจะช่วยได้หรือเปล่าโยนก็มา Schlotterbeck ยังไม่มงเคลียร์ออกมาได้ครับ มาดูจังหวะนี้ครับพุสกัดถ่ายออกมาเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับเบิร์กแคมตักมาเก็บลูกกลางอากาศเก็บกินเรียบร้อยซัดลูกนี้โอ้โหชนเสายังไงเคลียร์ออกมาได้ครับเกือบไปดูจังหวะทีมสวนของทีมผู้มาเยือนครับปั๊มออกมาโอ้โหเรียบร้อยครับเก็บกินสบาย จังหวะนี้รามจะได้ทุ่มนะครับ ทุ่มเข้ามาไม่ดีครับติดยังไงเลี้ยงจี้มาจูดยังไงโอ้โหดักสุดท้ายสุดเสร็จ Schlotterbeck ครับโอ้โห มาจังหวะนี้ยังไงจะรอดไหมกาเบรียลมาติเนลลี่ครับเจอกับ Schlotterbeck ยังไงเรียบร้อยครับเบียดอยู่เลยนะครับ มาดูจังหวะนี้โรนัลโดให้มาซาร่าเจอกับเพอร์นันเดสต่อกลับมาได้หนีวิดิกได้แล้วตักกันมา Schlotterbeck โอ้โหลูกกลางอากาศกินยากครับ ในเกมเดียวกันครับจังหวะนี้ตักเข้ามา Schlotterbeck ก็เก็บกินสบายครับลูกกลางอากาศ ไม่มีพลาดจังหวะนี้ก็ปั๊มไว้ได้อีกครับ เกะกะดีจริงครับตัวนี้ มาดูจังหวะนี้เวนิซิอุสเลียงจี้มาซัดลูกนี้ครับเอาละครับจะได้เตะมุมอีกสักหนึ่งทีนะครับดู Schlotterbeck แล้วกันเบอร์5ตรงนั้นหย่อยๆตรงกลางสนามโยนเข้ามา Schlotterbeck มงเรียบร้อยเลยครับ ลูกมงนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับสำหรับ Schlotterbeck เรียกก็ยากครับสำหรับชื่อนะครับ ลูกนี้โยนเข้ามามงสบายครับ มาดูในจังหวะนี้โรนัลโดเลียงจี้ขึ้นมาปาดมาซาร่าโดนปั๊มไว้นะครับอยู่เลยครับไปไหนไม่ได้ครับโอ้เกมนี้หลายช็อตแล้วนะครับ มาดูจังหวะนี้เอเซียงลากจี้ขึ้นมาครับโยนไหมโยนครับ Schlotterbeck เก็บกินสบายนะครับแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเพจเวทคลิปนี้นะครับสำหรับนิโก้ชล็อตเดอะเบกหรือว่า Schlotterbeck อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับใครรู้คอมเมนต์มาบอกทีครับอยากรู้มากเหมือนกันนะครับก็สำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถของ CB ตัวนี้นะครับส่วนตัวเลยนะครับมองว่าโอเคเลยนะครับค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีนะครับเพราะว่าเป็นกองหลังที่มีความเร็วนะครับค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ลูกสกัดเนี่ยสกัดได้ดีนะครับจังหวะเกะกะหน้าดูนะครับอยู่หน้าปากประตูเนี่ยคือถ้ามีเขาอยู่เนี่ยจังหวะเป็นกองหลังตัวสุดท้ายเนี่ยรับรองว่ามั่นใจได้นะครับ 70-80% เลยนะครับลูกกลางอากาศก็เก็บกินแทบจะได้หมดนะครับเพราะว่าตัวสูงใหญ่ดีเหมือนกันนะครับแข็งแรงของร่างกายความดุดันก็ถือว่าโอเคนะครับค่อนข้างที่จะ พูดง่ายๆว่าแจ๋วนะครับสำหรับกองหลังตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีทีเด็ดจากลูกหม่งด้วยนะครับลูกเปิดมุมนี่ครับผมมองว่าถ้าเกิดโยนเข้าหัวดีๆไม่มีใครเบียดไม่มีใครชนนี่น่าจะเป็นประตูใส่สกอร์ได้แน่นอนนะครับสำหรับ Schlotterbeck นั่นเองนะครับก็เป็นกองหลังที่งบน้อยๆนะครับแล้วก็หาซื้อมาเล่นกันง่ายๆนะครับใครที่ขาด CB ดีๆก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำ1ตัวเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
The globe trying to protect your soul.